สวัสดีครับ ผมอินทรภูมิแสงดีแน่นอนครับ จาก XO Autosport ครับ ช่วง คิว แอนด์ เอ เรายังไม่จบนะอาจารย์ถอนนะ
ครับ
พอดีรถเจอคนใกล้ตัวนี่แหละ รถน้องช่างภาพนี่แหละ ฟุกเทคสแนปนี่แหละ ไอเนี่ยแหละ เออ
รูปหล่อเนี่ยนะ
มันรูปหล่อนี่แหละ ปรากฏว่ามีปัญหา น้ำหาย เดี๋ยวน้ำหาย น้ำดะน้ำหายอยู่เรื่อย แล้วหายจากหม้อน้ำด้วย แต่ทางพักน้ำอยู่เหมือนเดิม
ครับ กับข้างน้ำเต็มเหมือนเดิม
ไปวิเคราะห์อะไรมากมาย แล้วก็ยังไม่ทราบปัญหาที่แท้จริง อาจารย์มีวิธีตรวจสอบยังไงบ้างครับผม อาการนี้
อืมเราก็ต้องดูว่ามาเช็คก่อนว่าอ่าประเก็นฝาสูบมีปัญหาไหม อาการที่อ่าการดูดของน้ำจากหม้อหม้อพักเล็กไปหาลูกใหญ่เนี่ยมันมันไม่เข้าไป
อ่าฮะ
มันก็อาจจะมีส่วนว่าท่อน้ำรั่วหรือประเก็นฝาสูบรั่วอย่างเงี้ยอาจจะมีผลแล้วก็ต้องอาศัยเครื่องมือพิเศษมาช่วยด้วยวันนี้
ครับผมอาจารย์มีอะไรมาเสกบ้างครับ
ครับ ก็มีตรงนี้ครับเป็นเครื่องมือ
มันคืออะไรอาจารย์เนี่ยผม
ครับ เป็นเครื่องเครื่องมือวัดคาร์บอนไดออกไซด์ครับ
อืม เพลินดีเว้ย อ่ะครับผม
ครับ
อาจารย์สาธิตเลยครับอาจารย์ หน้าตามันเป็นยังไงไม่รู้
ก็ไอ้นี้มันเป็นปกติการจุดระเบิดของเครื่องยนต์นะครับด้านนอกของของกระบอกสูบใช่ไหมครับด้านนอกมันจะเป็นน้ำล้อมรอบใช่ไหมครับรอบประเก็นของสูบ
อ่า ด้านในเป็นกำลังอัด
อ่าแล้วเป็นกำลังอัดปกติมันจุดระเบิดมันก็ตุ้มตุ้มไอเสียมันก็ออกไปด้านหลังแต่ถ้าเกิดว่าเกณฑ์ฝาสูบรั่วน่ะ
อ่า มันจะออกเอาแล้ว
มันจะออกมาหาน้ำ
ครับ
อ่าคาร์บอนไดมาหาน้ำตัวนี้ก็คือเป็นเครื่องมือจับว่ามีคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาหาอยู่ในน้ำหรือเปล่าถ้าออกอยู่ในน้ำแสดงว่าแตกแน่นอน
อ่า อยู่ในน้ำหรือเปล่า อ่า จัดไปอาจารย์สาธิตเลยครับ
ครับผม อันดับแรกเราต้องติดเครื่องให้ร้อนก่อนนะครับ
ร้อนครับร้อน
ติดเครื่องให้ร้อนให้พัดลมมันทำงานให้มันมีไอขึ้นมาแล้วเราก็จะวัดว่า มันมี คาร์บอนไดออกไซด์มาผสมกับ น้ำหรือเปล่า แต่รอแป๊บหนึ่งนะครับ แต่อย่างเงี้ยเริ่มนี้วัดได้ละมีให้อุณหภูมิพัดลมทำงานแล้วมีเริ่มมีควันออกใช่ไหมครับมีไอออกมาเงี้ยแสดงว่าไอออกมามันก็เหมือนเป็นกาใช่ไหมต้มออกมาก็มีไอของคาร์บอนไดออกไซด์ได้ละ
อ่าครับผม
ตอนนี้เรามาดูนะครับ
ไม่ใช่ไดไอนะอาจารย์เอาหน้าไป
ครับ
ดมไปดมซะ
ไม่ต้องกลัวอย่างนี้เห็นไหมครับอย่างนี้สีครับดูสีครับปกตินะครับสีน้ำเงิน นะครับ
อ่าฮะ
จะลองดูว่าถ้าเกิดเราวัดเข้าไปถ้ามันเปลี่ยนสีแสดงว่ามันมีปัญหานะครับใส่ก็ก็ อย่างเงี้ยครับ นะครับบีบแล้วดูดให้ลมมันเข้ามา
อืม
นะครับ
ต้องจ่อติดเลยไหมอาจารย์
ก็อยู่ไม่ต้องลึกครับแต่ให้ต้องให้น้ำมันลงมานิดนึงนะครับเพื่อจะเพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปในข้างใน
อ๋อ ดูดไอว่างั้นเถอะเอ๊ะมันคุ้นๆอาจารย์ในแบบดูดแบบเนี้ย
อ่าดูดไอถูกต้อง <laughs>
เอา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 สีสี
นะครับ ต้องดูสีนะครับ
ยังไง ยังไง
ถ้าสีอยู่คงเดิมแสดงว่าปกติ
เอาเอาเอาแล้ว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 ทำไมเป็นสีเขียวอาจารย์
มันยังไม่เปลี่ยนนะครับอันนี้
เอา เปลี่ยนแล้วอาจารย์แหม
เป็นไงอ้าวนี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วใช่ไหมครับ จากสีเขียวกลายเป็นออกเป็นสีชาๆแล้วใช่ไหมครับไอเนี้ยแน่นอนครับ ไปแล้วครับ
เออเว้ย
ใช่ไหมครับ สีมันจะเปลี่ยนไปสีมันจะจางลงเห็นไหมครับ
มันเป็นสีเขียวตอนแรกมันเป็นสีน้ำเงิน
ครับครับนี่ไปแล้วครับ
นี่คือ อ้าว พังแล้ว
โดดเรียบร้อยแล้วครับ
เอ่อ
เห็นไหมครับ
โอเค
ทีนี้นี่
พุกยินดีด้วยนะอ่า
อ่านี่ยินดีด้วยครับไปแล้วครับ
ครับ
เราเราเราจะไล่ถ้าเกิดเรารู้แล้วมันแตกเราสามารถไล่ให้ดูว่ามันเปรียบเทียบเมื่อกี้นี้เราจะไล่อากาศ
ก็ไล่กลับเราก็ไล่กลับ
อ่าไล่อากาศที่อ่าออกซิเจนออกซิเจนเข้าไปแทน นะครับมันก็จะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินเหมือนเดิมเมื่อกี้นี้เห็นไหมครับเราไล่ของเดิมมันออก
ก็คือไม่ต้องมานั่งเดาเลยแตกมาเกนแตกไม่แตกไม่ต้องมานั่ง
อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเอาหัวเป็นประกันเลยครับอย่างนี้
อุ้ย
เห็นไหมครับมันเริ่มมาเป็นสีเดิมแล้วเห็นไหมครับตั้งแต่ทีแรก
ช่างภาพร้องไห้แล้วอาจารย์
อย่างนี้ครับ
อ่าโอเคชัวร์
ฟันธง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างนี้อย่างนี้ลูกค้าพร้อมจะเสียตังค์ซ่อมแล้วอย่างนี้
สรุปแล้ว ครับแน่นอนไม่ต้องแบบเอ้ยเปิดเดายังไงวะ
<laughs> เออมั่วหรือเปล่าช่างเดาหรือเปล่าอย่างนี้บอกไม่มีการเดาฟันมาฟันธงร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า ครับก็ได้เลยอันนี้ก็ชัดเจน
นะครับเนี่ยปกตินะครับชัดเจน
นะครับก็โอเควันนี้ก็ได้ความรู้นะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้มันช่วยได้จริงๆคือเป็นการวิเคราะห์ปัญหาได้ตรงจุด
ผ่อนแรงเราด้วย
อ่าผ่อนแรงผ่อนเวลานะครับซึ่งเป็นเครื่องมือที่
ผ่อนแรงช่าง ครับ
ที่เราอาจจะไม่เคยเห็นกันผมก็เพิ่งเห็นวันนี้เหมือนกันนะครับโอเคได้ครับวันนี้ก็เดี๋ยวให้ช่างภาพผมไปทำใจก่อนนะครับอาจารย์แล้วก็วันหลังก็อาจารย์ต้อนรับหน่อยแล้วกันนะครับโอเคอาจารย์ขอบคุณครับอาจารย์สวัสดีครับ
ครับ <laughs> โดนแน่ครับขอบคุณครับ
ครับโอเคท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้าครับจะมีอะไรมาฝากฮาๆมันๆแปลกๆก็ตามนั้นเลยครับสวัสดีครับ